โอเคโอเค
ตอนนี้ผมก็มีคนพาไป
ได้พี่ได้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมมา
นะครับ
ทำงานด้วยนะครับ
แป๊บนึงนะ
ไปตรงไหนก่อนล่ะครับ ต้องไปซื้ออุปกรณ์ก่อนปะ
เอ่อ
ใช่ใช่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้
ตามตามตามพี่เสื้อเหลืองเลยครับ
เดี๋ยวให้พี่สตางค์ให้พี่สตางค์พาไปก็ได้
พี่ ตามตามพี่เสื้อเหลืองไปเลยครับ
ไป ครับ
พี่เสือพี่เสือ อ่าพี่สตางค์พี่สตางค์พี่ ฮัลโหลพี่สตางค์ได้ยินไหม
ตอนนี้เรามีคนพาเราไป
ว่าว่าได้ยินได้ยิน
อ่า
เอ้ยพี่พี่พี่ Na Tee
ฟาร์มด้วยนะ
พาพี่
ไปไป
พาพี่ Na Tee ไปซื้อนี่หน่อยของ
ไปกับพี่สตางค์ครับเดี๋ยวผมไป
อ่า
โอเคโอเค
ทำธุระแป๊บ
ได้ครับ
ใช่
นึงครับ ครับ
พาพาพี่เขาไปซื้อไอ้พวกเหมือนที่พี่ซื้ออ่ะพี่เซตเดียวกันเลยก็ได้
โอเคได้
ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวไปฟาร์มให้
มันต้องใช้เงินประมาณเยอะไหมครับ
เออเยอะตอนนี้พี่มีเท่าไหร่ครับ
ผมมีอยู่สามพันหกครับ พอไหม
โอ้โห ครับเหลือด้วย
เหลือ โอเคครับ
ทำไมพี่มีตังค์เยอะจังอะ
ก็เก็บขยะฮะ
โอ้โห
<laughs>
เออ
อันนี้ชื่ออะไรนะ สตางค์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ ผม Na Tee นะ
พี่ เรียกผมน้องก็ได้
ยินดีรู้จัก โอเคครับ
<laughs>
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเองครับยี่สิบ
อ๋อโอเคครับ น้องสตางค์เนาะ
ใช่
เดี๋ยวขอเบอร์ไว้หน่อย เดี๋ยวตอนนี้ผมไม่มีโทรศัพท์นะ เดี๋ยวรอมีก่อน
ครับ
ครับ
เมื่อกี้แซกก็ให้โทรศัพท์ผมมา
อ๋อ
เดี๋ยวว่าจะคืนตังค์แล้ว
อ๋อครับ เดี๋ยวผมค่อยไป
ให้ค่าโทรศัพท์ไป
ซื้อทีหลัง ตอนนี้มีคนฟาร์มมาซื้อของด้วยคนใจดีมากๆเลย
ตรงนี้นะครับ
ครับผม ซื้อของซื้อของซื้อเครื่อง
เนี่ยคือแค่ ไม้กับเอ่อลังส้มอ่ะ
หลังส้ม
สองอย่าง
ไม้ ไม้อะไรเหรอครับ
เก็บ อะไรนะฮะ
ไม้ไม้อะไรอะ
ขวานไม้ครับ
อ๋อโอเคครับ อ๋อซื้อขวานตัดไม้กับลังส้มแค่นี้เหรอครับ
ไอ้หกร้อยอ่ะ ใช่แล้วก็อันนี้อันนี้นะครับตาข่ายจับ ล็อบสเตอร์ถ้าพี่ตังเหลือนะ
ตะข่ายจับล็อบสเตอร์
เผื่อไว้
ซื้อเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับ
สามอย่างครับผม
เดี๋ยวแหละทำแค่สองอย่างนี้ <laughs> เขาได้นำมานะ
โอเค
น่าจะ
ใจดีมากเลยผู้คุณใจดีมากเลยพาฟาร์มด้วย
<laughs> ผมพวกเขาก็พาผมฟ้ามา
อ๋อ อันนี้รถคุณเลยเหรอครับ
เนี่ยฮะใช่ใช่
โอ้เป็นเป็น ซื้อเท่าไหร่เหรอครับเนี่ย
เอ่อผู้บุกเบิกค่ะ <laughs>
อะไรนะฮะ
ไอ
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจละเข้าใจละ
อ่ะ ครับ
ครับ
ใช่
เออลำคอคุณมัน
มันยังไงฮะ
มันกระตุกอะครับ
อ๋อสักครู่ ลงไปดูดีกว่า
เดี๋ยวไปซื้อโทรศัพท์ก่อน
เหมือนผมเห็นไม่ถึงพันนะ
โอเค
รู้สึกว่านะที่ผมเข้าไปซื้อสบู่ตอนนั้นนะ
ห้าร้อย
ห้าร้อย
โอเค ผมซื้อเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับ
เอ่อ ขอเบอร์หน่อยได้ไหมครับ
งั้นจะ ได้ครับแล้ว
เป็นนักอะไรนะ
ดิฟ
ดิฟอ่ะ ไหนโชว์โชว์
ยา
โชว์สักหน่อย
มันทางตรงทาง
อ๋ อ๋อ
เราต้องรอต้องรอ
โอเคครับผมว่า เป็นที่ผมเบานะทำไมผมได้ยินลำคอคุณมันไม่มันไม่ นี่โชว์ดิฟโชว์ดิฟเอ้ยเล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 ย
เฮ้ย เลยเลย เฮ้ยผมเป็นทางนี่หว่า
โอ้ชนหนึ่ง
โอ้มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยไม่ค่อยรู้ทางเลยดิ
น้ำมันหมดไม่มีตังค์เติมน้ำมัน นั่นเลยเลยเลยหลังนั่นนะไม่ใช่เหรอ
<laughs> อ๋อเออเออว่ะ
นั่นล่อไปแล้วหนึ่งประปา
อืม โอ้ยใจเย็น
ใจเย็นนะพี่ชาย
คุณมีคนทำร้ายข้าวของหลวงอ่ะดูดิ
พี่สตางค์พี่พี่เก็บทุกอัน มันบางมากเลย
เนี่ยนะ
มันเติมยังไงแวะ
ยืนยืนตรงนี้ครับมันจะมีให้ขึ้นให้เติมอ่ะ
มาเดี๋ยวเติมให้ไหนตรงไหนเนี่ยเหรอ
ใช่ครับพี่
ไม่ได้อ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
ลองขึ้นรถสักที
ต้องขึ้นรถก่อนไหมขึ้นรถก่อนแล้วก็ลงมา เหรียญ
เดี๋ยวเรา
ได้มาสิบเอ็ดเหรียญแล้วอ่ะเหรียญเด็กขยันเนี่ย
เติมให้ละ
เฮ้ยเอาแค่ครึ่งเดียวก็พอพี่ผมไม่เอาเยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมรวย
เฮ้ยขนาดนั้นเชียวเก็บขยะมา
เอ๋ผมเป็นคน อย่างเงี้ยแหละขยะก็มีค่า
พี่พี่เห็นถังข้างไหมข้างหน้าพี่ไหมพี่ก็ใส่ถังนั้นก่อนเลย
พี่ว่าพี่จะแบกกลับ ใส่หลังรถไปด้วยได้ไหม
ถังขยะพี่ได้เลยพี่ว่างว่างว่างเอาเลย จะได้มีขยะไว้ทิ้งด้วยพี่
เนอะ
จะได้ดีเลย อุ๊ยพี่อย่าลืมดูหลอดอาหารนะพี่พี่ขึ้นรถให้ก่อนพี่ขึ้นรถผมก่อนเดี๋ยว
เรียบร้อยเต็มแล้ว
เอาพี่สตางค์หาย
เดี๋ยวเติมเติมน้ำมันอยู่เติมน้ำมันอยู่
ผมก็ผมก็ผมเอาพี่นาเออเอาพี่ Na Tee ไว้ด้วยก่อนดิพี่สตางค์เขาจะไปถึงฝั่งฝันไหมอะ
ทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะ
ผมเนี่ย ไม่จะขับรถเขาเมื่อกี้แล้ว
<laughs> ล่อแบบเมื่อกี้ก็ดิฟพาผมดิฟนะแล้วก็ล่อรั้วไปหนึ่งทีล่อ
เออ
เมื่อกี้
รั้วเสร็จปุ๊บเลยทางอีกเลยทางเสร็จปุ๊บมาชนประปาแตก
มันมันอยู่ในสายเลือด
เห็นผมเห็นทางที่ผมหัน
เข้าใจเปล่า
ถ้าตำรวจเห็นนี่เขาว่าไล่จับแน่เลย
ไปไหม ไอ้ไอ้นี่เสียไอ้นี่เสียแน่ๆเลยขับไม่ตรง
<laughs> ป่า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 
เออเกิน
เอ้ยผิดคันเดี๋ยว
ไปส้มใช่ป่ะ
นะครับไปส้มไป
ขึ้นรถไม่ได้เป็นไรอ่ะ เป็นไรไม่รู้อ่ะ โล
พี่รอดูเลย
ดิฟเหรอ เย็ดโคก เอาเรื่อง
เออ
มีของจริงว่ะใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใจหายวับ
ยัง ตอนเนี้ย
เอาแบบถึงจุดหมายก็พอไม่ต้องเอาหวาดเสียวก็ได้
<laughs> มีอะไรตื่นเต้นดิพี่
พี่แก่แล้วเดี๋ยวพี่ใจวายตาย
เออ โอเคโอเค แม่ถ้ารถเร็วกว่านี้นะ
มันเลยใช่ไหม
รถเขาไปแล้วอะ
อันนี้มีครอบครัวกันยังเนี่ย
เออยังครับ
ลองชวนชวนเขาทำครอบครัวดูดิพี่ก็เงาเงาอ่ะ
อืมก็เข้าเมืองมาคนเดียว <laughs> มาเจอสองคนนี้เนี่ย
ผมก็เข้าเมืองมาคนเดียวเอ้ยพี่ก็เข้าเมืองมาคนเดียวเหมือนกัน เงาเงา รถเป็นไรครับ ไม่มีคน
เหมือนจะไม่คนอยู่นะพี่
เออไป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 หลอนหลอน
เอาไปดีกว่า
ใช่ไหมรู้สึกหลอนหลอนได้ตรงนี้มืดด้วย ไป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 
<laughs> เปลี่ยว
เปลี่ยวเดี๋ยวโดนปล้นเผื่อเขาจอดรถแล้วให้เราลงแล้วเขาปล้นเราเหรอนะ
ดีกว่า เออใช่ได้
วิวสวยมากเลยข้างล่าง
อืม ไปถ่ายรูปไหม
ไม่เป็นไร ฟาร์มก่อน จนมากเลยอะซื้อของไปหมดตูดแล้ว ถึงที่เก็บส้มแล้วครับเราทำไงก่อนเก็บส้มตรงนี้เหรอ
<laughs> ใช่น่านะรังส้มอ่ะ
อ๋อลังส้มอ๋อเนี่ยเหรออ๋อเก็บกำลังส้มเหรอโอเครู้เรื่อง เฮ้ยดูเก็บส้มหรือขโมยของ <laughs> เก็บส้มเหมือนแบบกำลังขโมยของ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเท่อยู่เท่อยู่เฟี้ยวอ่ะ
พี่ได้สังเกตไหม
ตกลงรถพังใช่ไหมแซกทำพังเหรอ
แซกชอบพังพี่
เอาชิบหาย
ไม่ใช่รถผมนะพี่รถรถมันอ่ะมัน
เอาเหรอเห็นจอดอยู่นึกว่ารถผีสิงผมก็ทักไก่นี่อยู่ถามถามมาไปไหนแล้ววะสตางค์อ่ะสตางค์ก็นึกว่ารถผีสิงเมื่อกี้
ตายไอ้ไอ้แซกมันชน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเรียกสตางค์มาคุยเดี๋ยวสตางค์ตังค์ไหนวะ
พี่คิดดูดิผมพุทธาเบิก
สตางค์สตางค์สตางค์ สตางค์ นี่อันนี้สตางค์ป่ะครับ
ใช่ครับ
เออสตางค์เมื่อกี้ ไอ ไอรถที่เราเจอจำได้ไหม
ใช่ใช่อ่ะไม่ครับ
ไม่ใช่รถผีสิงนะ
อือฮึ
เป็นรถไดอาร์แล้วไดอาพัง
เอา ไอ้ไอ้ยนี่พี่เสียงผมขาดปะ
<laughs> ไม่ไม่เมื่อกี้ก็ขาดอยู่นะแต่ตอนนี้ดีแล้วลำลำคอดีขึ้นนะ
ตอนนี้ ดีแล้วใช่ปะ
เออเออ เอาสตางค์
ว้า
สตางค์เป็นไรวะเฮ้ย เฮ้ย แซกสตางค์เป็นอะไรไม่รู้
มาดิตรงนี้เลยก็ได้นะตรงนี้เลยก็ได้นะตรงนี้เลยก็ได้นะ
สตางค์สตางค์เป็นอะไรไม่รู้ไปดูสตางค์
ไม่พี่
อ่ะ
ก่อนสตางค์เป็นอะไรไม่รู้น่ะ
ไหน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  อ๋อ
พี่ตัง
หิวหิวหิวข้าวหิวน้ำตายเหรอ
สตางค์ วูบเปล่า
พี่พี่เดี๋ยวพี่
เฮ้ยพี่พี่กดเรียกหมอยังกดเรียกหมอยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรเรียกหมอให้นะพี่พี่พี่กดเรียกหมอแล้วอยู่นิ่งๆเดี๋ยว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่กดเรียกหมอยังกดเรียกหมอแล้วถ้ากดเรียกหมอแล้วเด้งนะ
กดยัง
ถ้ากดเรียกหมอแล้วเด้ง
โอเค
ยังยังใช่ไหมโอเคเดี๋ยวพาไปส่งโรงพยาบาลถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าตรงนี้มันตรงนี้มันเสียเจ็ดร้อยอะ
อ่าไอ้นี่ ยัง ไม่ แกกดแล้วอ่ะฟังเดี๋ยวดูพูดนะ
โรงพยาบาล อ่ะ
พี่ซางถ้าพี่กดเรียกหมอแล้วพี่เด้ง
โอเคไม่ต้องไปแล้วเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวต้องจ่ายเคสคูณสอง
โอเค
พี่ ห้าร้อยเชื่อผมพี่ขนาดผมไปผมไปตรงเอ
ถ้า อ่า
<laughs>
เลี่ยนอ่ะโดนเจ็ดร้อย
ไม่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 อันอันนี้เจ็ดร้อยพี่
เจ็ดร้อยหรอไม่ไอ
เจ็ดร้อยเพราะว่ามันนอกเมืองพี่
ไม่ไอ
เออว่ะ
นางสารสตางค์
น่าจะห้าร้อยมันก็สี่ร้อยอ่ะ
เขาเขาบอก ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
รวมนอนเตียงอีกสองร้อย
เฮ้ย
นอนนอนเตียงร้อยหนึ่ง
จงเป็นสู่เป็นสู่
เอ้ยสองร้อย
สองร้อยดิ
เธอ
พี่พี่ก็ติดหนี้หมอไว้ก่อนนะเหมือนพวกผม <laughs> ผมก็ติดหนี้หมอ
<laughs> อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่
ครับเนี่ย
<laughs> หยอกหยอกหยอก
เราก็เก็บส้มร้อนแล้วกัน
นี่ครับอืม
น้องอัว
สักการะบูชา
สักการะบูชา
<laughs> คุณหมอช่วยพี่ชายผมด้วยช่วยพี่ชายผมด้วยครับ
วอร์มคุณหมอมาเรียบร้อย
พี่พี่
<laughs>
ไม่เป็นไรคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอดีโดนคนรอบฆ่าครับ
ใช่ครับเขาโดนฆาตกรรมครับ
อ่าช่วยลมหน่อยค่ะช่วยลมก่อนนะ
เสือป่าครับ
เขาโดนฆาตกรรมหมกป่าครับ
หมอหมอหน้าคุ้นๆนะครับ
คุณหมอครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตใส่บินนะคะ
เดี๋ยวเข้าไปแค่โดนบินนะ
คุณหมอสวัสดีครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโดนยัดบินนะพี่ Na Tee
พี่พี่ Na Tee บินนะพี่บินนะ
เอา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 เออเออเออเชี่ย
เจ็ดร้อยเลยนะ
ผมก็ไม่กล้านะพี่ผมท้อผมเห็นหน้าหมอแล้วผมรู้สึก
ห่างๆกัน ไม่ดูแลสุขภาพไง
หมอหมอรีดตังค์อ่ะ หมอเขารีดตังค์อ่ะ
สตางค์สตางค์ไม่ดูแลสุขภาพไง
อืม
คิดถึง
ขออนุญาต
ใช่
หมอจัด
ชุบนะคะค่ะขออนุญาตปั๊มหัวใจนะคะ
อ่าหมอครับอย่ารีดตังค์พี่ชายผมเยอะนะพี่แค่นี้ตังค์ก็
ซีพีอาร์
หมอ
ไม่มีกันอยู่แล้วอะ
หมอครับจนมากเลยนะครับ เสื้อเหลืองอะ
คนจริงๆแล้ว
คือเขาจน
คือคือไม่
ยิ่งกว่าเด็กในสลัมอีกครับ
คือไม่ได้จนแค่เสื้อเหลืองนะครับสามคนที่ยืนกันเป็นบอยแบนด์เนี่ยเขาจนหมดเลยครับ
เห็นไหม หมอเห็นว่าผมยังใส่เสื้อสก๊อตอยู่เลยเนี่ย
<laughs> ผม ดูรองเท้าผมไม่มีเลยอะรองเท้าผมก็ไม่มีอะหมอ
โอ้เป็นรองเท้าผมสวยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป
เห็นใจเถอะ
ไอ้ไอ้นี่รองเท้ามันแพง
<laughs>
เอารองเท้าเองไปขายพี่ว่าน่าจะได้แพงกันนะไม่เอาไปขายวะ
เฮ้ยยืนยืนเรียงดิ
อืมบอยแบนด์เลย
เนี่ยเฮ้ยเองแต่งตัวมันโก้ไปว่ะพี่ไม่ชอบเลยว่ะไอ้แซค ดูพี่กับพี่ Na Tee ดิโคตรช้าอ่ะ คนนึงก็กล้องค่อยไล่คนนึงใครวะเนี่ย
ผมเหรอ
อ่า
เออคนไข้ไหวไหมคะ
ฮะ
ลุกดีๆนะคะลุกดีๆนะคะ
โอ้ยตายแล้ว
เข้ากล้องผมอะ
โอ้เป็นกูเข่าอ่อนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมช่วยไหมพี่
หมอครับให้ผมช่วยยกไหมครับหมอ
ลุกไหวไหมคะลุกไหวไหม
ไม่ผมผมช่วยไหม
ไหวไหม
ช้าๆนะคะลุกช้าๆนะคะลุกช้าๆนะคะ
เออเลย
ช้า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 
อืมช้าๆใช่ครับหมอช้าๆครับหมอ โอ้โหเอ้ยกูชมต้นไม้
เอ่อตอนนี้เดินตอนนี้มีอาการอะไรไหมคะหน้ามืดหรือเปล่าลองทานอาหาร
เออ เออ
<laughs>
ก่อนไหมคะ
มึนมึนมึนหัว
โอเคครับ
เงินหัว
ตอนตอนนี้หิวหิวข้าวมากเลยครับ
ทานเอ่อ หิวข้าวมีทานข้าวหรือยังคะทานข้าวก่อน
มีมีข้าวไหมพี่เดี๋ยวผม
มี
หิว
เอา
มี
ข้าวหิวข้าวสลบ
ที่ทางเลยนะเดี๋ยวสลบต่อนะ
เดี๋ยวไม่ได้กินเหรอ
ขำ
นั่นนะ
ไปเอ้า
อ๋อ
เดี๋ยวหมอขออนุญาต ซี พี อาร์ อีกรอบนึงนะ
หมอหมอไม่ดูแลคนไข้เลยหรอ หมอไม่ดูแลคนไข้ หมอหมอถาม
โอ๊ยปวดท้องอีก
ไม่ใช่จะเป็นไรไหม
วันวันไม่ได้ฟาร์มแบบวันวันวันไม่ได้หาเงินหรอกก็หิวกับวุ่นวายตรงเนี้ย
อ๋อไม่ใช่หรอกพี่ไม่ใช่หรอกพี่สตาร์แกติดใจขาอ่อนหมออ่ะใช่ผมไหม
โอ้ย แป๊บนึงนะ ผมก็จะตายผมขอคิดก่อน
พี่พี่สตาร์ที่ใส่ไม่ดีติดใจขาอ่อนหมอก็ไม่ยอมลุกสักทีเห็นไหม เนี่ยลงไปนอนอีกแล้ว
แป๊บนึงนะผมเอ้ยผมไม่มีข้าวเหลือแล้วว่ะเดี๋ยวผมต้องไปหาเชฟแล้ว
หมอจำทางกลับลงมาถูกไหมครับให้ผมไปส่งไหม
จำได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อโอเคครับผม
ใจเย็น
ว่าว่าแต่คุณหมอชื่ออะไรครับเนี่ย
คุณหมอขอรู้ชื่อหน่อยได้ไหมครับ
ชื่อจีดิสค่ะ
จิริต
อะอะไรนะครับ
ดี
จีดิดติดติด
โอ้ย
จิริตเหรอ
เอา
โอ้ย
เฮ้ยหมอให้ให้เกียรติหมอด้วย
อ่ะ
ทำไมหมอชื่อเท่จังเลยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวไปโรงพยาบาลกับหมอด้วยนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพาไปเองครับไม่ไม่ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวเดี๋ยวรับหมอ
เออไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะถ้าเกิดพาไปต้องต้องให้หมอตามติดๆเลยนะ
อ๋อเอางั้นหมอขับรถตามก็ได้ครับเดี๋ยวผม
โอ้โห อย่าอย่าดีกว่าพี่เชื่อ
เออ
ให้หมอเขาเถอะ
เชื่อผม
หมอ
ให้หมอทำงาน
ไม่ไม่ใช่หรอกคือมันจะ
สตางค์เดี๋ยวเจอกัน
เชื่อผม
ไม่มีคนไปรับอะดิ
เออ
เอาเหรอ
ไม่เดี๋ยวรอเดี๋ยวเราต้องเข้าเมืองอยู่ดี
เคสละเคสล่าสุดนี่ไปกันยังคะ
อ่างั้นก็
เออเดี๋ยวเราเข้าเมือง
ใช่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเข้าเมืองเดี๋ยวเจอกันใน
พี่ซัง พี่ล็อกรถไว้วะเนี่ย
เออรถ
เมือง
เออจำไม่ได้
พี่พี่พี่ล็อกไว้ไหม
ไปไปพี่พี่ไปอดลองรถก็ได้เรามีสามคนเดี๋ยวคนละคันก็ได้
ใช่ใช่
เออผมขอไปดูรถหนึ่งนะครับหมอ
จบครับภารกิจการกู้ชีพ
ได้ค่ะ
อ่าหมอสนใจกัญชาไหมครับหมอ
โคตรฮา
เอ่อ คนไข้ไปไหนคะ
ตอนนี้ก็ไม่ได้ฟาร์มครับ ต้องไปเจอกันที่กลาดกลางอีกแล้ว <laughs> น่าสงสารในสตางค์มากนะครับทุกคน ตอนนี้ครับอย่าเพิ่งพูดเยอะครับ เดี๋ยวเราจะสงสารตัวเองตกเขานะครับ ทางคดเคี้ยวมากนะครับ ขับรถระวังกันด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงกลาดกลางแล้วเราไปขายส้มดูว่าได้เท่าไหร่
นี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวไปไปไปโรงพยาบาล
ได้ส้มส้มได้เท่าไหร่อ่ะ
โทษ
ต่อพี่
ใส่พี่โคน
ได้เจ็ดร้อยแปดสิบพี่
ใช่ใช่
เออเขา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 คงไม่พูดความจริง
ขอทางหน่อยครับมันมันติดมันติด
โอ้
ผมผม
ครับมันติด
ผมผมเล่นไปเลย
พาผมออกไปหน่อย ผมอึดอัดมากเลยตรงนี้
ขอหน่อยครับผมผมติดครับผมติด
หายใจไม่ออก
ลุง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 น้ำหนักไหนนะ
โอ้โห
เหม็นใครตด
ลุงโอ๊ย
แน่นแน่นครับแน่น
ใครตด
ลุงโอ้ลุงตดโอ้โหลุงตด
ครับแน่น ออกหน่อย
ใครตด
เนี่ยพี่พี่เห็นพี่เห็นหัวมันปะเห็นหัวแบบคนขายปะไอ้
ไหน
ไปดูข้างหลังก่อนดิดูไปดูดูไปดูหมวก
โลน
<laughs>
ดิเขาใส่หมวกด้วยนะ
โคตรเถิก
ไอ้โลน
เอ้ยอย่าด่าเขา
<laughs>
ไปดีกว่าไปพี่ไปไปโรงพยาบาลไปไปรับพี่สตางค์ไป
ไอ้เราเอ้ยลงเรายังไม่ไปรับนี่เลยนะ
รับคนป่วยก่อนทุกคน เอ้ยเอ้ยปีนทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
ไว้ไปทำส้ม
พอดีมีไอ้ร้อยแปดสิบอยู่สามคันครับไม่รู้ทำอะไรกันแล้ว
โอ้สามคันเลยเหรอ
ใช่ครับ <laughs> พอดีมันรู้จักกันแล้วก็เลยมีสามคันแล้วก็ว่าจะไปลงพร้อมกันเลย
ใช่
อืมโอ้โห
ใช่ครับ
พี่ชายไปด้วยกันไหมครับพี่ชาย
สุดยอดเลยครับ
พี่พี่ชายสนใจไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมต้องไปสอบใบขับขี่
โอเคครับ
โอ้โอเคครับพี่ชายระวังตำรวจนะแต่ตำรวจพี่ชายพี่ชายระวังตำรวจละ
แต่ตำรวจมา <laughs>
<laughs>
เกือบแล้ว
เออพี่พี่อยู่ตรงที่ขายขวดมาขายขวดก่อนก็ได้
เออนั่งขานั่งขับรถ
รถโคตรน่ารัก
อ่ะพี่ชายโชคโชคดีนะครับพี่ชาย
<laughs> ชมพู่หวานแหวว
ครับผม
ระวังนะตำรวจนะพี่เต็มเลยนะผมโดนมาแล้วอะ
ได้ครับได้
พี่พี่อย่าไปกดเกินนะพี่ตรงไอ้สอบไปขับขี่ผมโดนไปติดลบสามพันพี่
ใช่เหรอ
ใช่พี่ผมโดนลบสามพันแล้วผมแบบกว่าจะกู้หนี้เสร็จอะพี่
โอ้โอเคครับผม
น้ำตาปาดอะ ครับผมผมเตือนไว้ละ
เออว่าแต่ไม่มีขับขี่เลยขับรถละ
สู้ๆครับพี่
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม เหี้ยพี่คือแบบผมโดนลบสามพันจริงๆนะพี่คือผมท้อไอ้ไอ้คนในเหตุการณ์ก็คือไอ้ข้างหลังพี่อะพี่สตา
เฮ้ยเออ
อะไรครับอะไรครับ
ลบสามพันจริงๆอะ
อะไรครับอะไรครับ
ที่พี่โดน
เฮ้ยแต่
ที่พี่โดนติดลบอะ
อ๋อ โอ้โหแม่งลบลบโคตรเยอะอะ
จริงน่าเกลียดมากเลย
ทำงาน ทำงานแบบหมูรอบหนึ่งอะแม่ง
แล้วพี่ว่าเอ้ยตอนนี้ตอนนี้รีบรีบรีบขายของมาแล้วรีบไปฟาร์มกันอะเพราะว่า
อืม
เออผมว่ารีบไปฟาร์มมันดีกว่าเราผมว่าเสียเวลามามากแล้ว
เราต้องรีบฟาร์มแล้ว จริง
ปะปะปะ เอ้ยแต่ว่ารถกูเป็นกันวะเนี่ย <laughs>
<laughs> ทำไม
เอา my god
โอ้สภาพโอ้สภาพ
โอ้ทำเองแหละ
โชว์เครื่องด้วย
เปิดประทุนโชว์เครื่อง
เทอะเทอะ
เอาดีนะรถกูไม่โดน
โอเคโอเค
เทวะเทอะ
อะไรวะเนี่ย
ไอ้ยขึ้นรถไปได้ ไปเรื่อยนามสกุลผมเลยนะ
เอาเป็น
เอ้ย
<laughs>
เฮ้ย
เอ้ย
เอาเรื่องว่ะ
จริงเหรอ
สตางค์ไปเรื่อยครับ
ประเทศเฮ้ย
เย็ด สตางค์ไปเรื่อย
เฮ้ย
เอ้ยเราเรามาแบบบอกนามสกุล
<laughs>
นามสกุลเขาเท่จังอะ
นามสกุลเลยดีกว่า
ฮะ
เราแบบบอกชื่อนามสกุลเนี่ยผมแซกเวลี่ไฮ
เฮ้ยไอ สตางค์บอกดิว่า
เวลี่ไฮ
อ่า
ใช้ครีมอะไรถึงหน้าขาวขนาดนี้
เนี่ย
ดูหน้าสตางค์ก่อนหน้าเนียนไร้สิวเห็นปะ
<laughs>
มันเป็นครีมธรรมชาติอะคือผมผลิตเองอะ
ครีม
ตางตางบอกเขาหน่อย
อืม
โห
ว่าพี่ใช้อะไรทาพี่ใช้อะไรทา
อืม <laughs>
พี่รู้ป่ะพี่ใช้ครีมอะไรทา
เขียนอะไรครับพี่
ครีมแล้ว
โคน
โอเคครับ
คนนี่ที่เป็นมนุษย์ปะ
เออเออเออ
คนที่ไปเห็นหรือเปล่า
ตุ่มโตะ
น้ำมันนะครับ โอ
ปราม
ฉันจะแซ่
้
ปรามปราม
ฉันก็แซ่ไม่ได้แล้วฉันรู้สึกฉันเหนื่อยฉันเหนื่อยฉันท้อฉันเหนื่อยฉันท้อ
เอา ผมว่า ผมผมว่าตอนนี้เราคิดชื่อดาร์กแชทได้ก่อนดีกว่า
<laughs>
เออที่ชื่อดังแชทก่อน
อ่า
สี่
อืม
สี่ สี่สี่สี่
ซีซีซี
ไม่รู้อะไม่รู้จะตั้งอะไรเหมือนกัน <laughs> พี่คิดไม่ออก
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
อ่าเอาเบอร์ลงท้ายของแต่ละคนเลย
เออเอาเลขลงท้ายก็ได้นะ
น่าสนุก
เลขลงเท้าเหรอ
เอาเอาเอาแบบเอาเอาแบบอายุแบบลงท้ายไหม
ใช่
เลขลงท้ายอายุอะ
ศูนย์
สาม
สามผมเจ็ดแปดอ่าพี่ศูนย์เอาแบบ
ศูนย์
ศูนย์สาม
วันนี้ผมก็ฟาร์มยาวๆนะทุกคนกับน้องๆนะครับมีไซอาร์แล้วก็ มี แซกมีสตางค์นะครับก็รู้จักกันนะครับสนิทด้วยนิสัยดีนะครับทุกคน ก็ฟาร์มเก็บไม้ก่อนนะเดี๋ยวขอฟาร์มก่อนนะครับอาจจะเก็บตังค์ซื้อรถหรือว่าซื้ออะไรสักอย่างนะเป็นชิ้นเป็นอันนะ ก็ตอนนี้ยังเป็นเพื่อนกันนะครับเป็นกลุ่มเพื่อนนะฮะ ไม่ได้เป็นแก๊งไม่ได้เป็นอะไรนะ อนาคตจะทำแก๊งไหม ตามจริงใจผมอยากเป็นตำรวจไงครับแต่ว่าผมมาสอบไม่ทัน
เออเออใช่ใช่พี่นาทีพี่สตางค์พี่พี่นาทีกับพี่สตางค์
ครับครับ
มีใครรู้จักพวกนั้นนายยังอ่ะน่าจะยังไม่มีใช่ปะ
ใครอะ
อ่าเดี๋ยวพอดีพรุ่งนี้ถ้าพวกพี่เข้ามาเดี๋ยวเข้าพวกน้าเขายังอยู่เดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวทำความรู้จักให้เอ้ยทำให้แนะนำให้รู้จักเพราะน้าเขาเป็นคนที่ไปฟาร์มของผมเหมือนกันเป็นคนติดแล้วผมไปฟาร์มหมูด้วยนะ
โอเค อ๋อ
โอเค
แล้ว เดี๋ยวแนะนำให้น้าเขาเป็นสองคนใจดี
นั่นแหละครับทุกคนนิสัยดีแล้วก็ผมอยากเป็นตำรวจจริงๆแล้วอะแต่ตอนนี้ผมมาไม่ได้ไปสอบผมไปสอบไม่ทันนะฮะแต่ผมก็ยังเล่น
เดี๋ยวผมแนะนำให้พรุ่งนี้ต้องรอน้าเขามาก่อน
ฮัลโหลครับ
เล่นโลประชาชนไปก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวว่าไงถ้าอนาคต อาจจะได้ไปเป็นตำรวจหรือยังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีแล้วกันนะ เดี๋ยวขอฟังก่อน
Two thousand years later.
แบบมีที่เบิกรถใกล้ๆอย่างเงี้ย
โอ้
ล็อบเตอร์นี่
อืม
โห
คือเงินดีสุดเลยใช่ไหม
ใช่พี่เก็บง่ายด้วย
อ่า ไม่ไม่สุด
มัน
แค่
มันไม่ถึง
เก็บได้
มัน
ตอนฝนตกใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ใช่พี่
เก็บได้แค่ฝนตกครับแล้วก็
แล้วมันเก็บง่ายสุดไงพี่มันปลอดภัย
ใช่มัน เหมือนอีกสองอันนะ
แล้วผมไม่ได้หยุดไหมเนี่ย
ไม่อ่ะหยุดพี่แต่ว่าอาจจะนานหน่อยหนึ่งอ่ะ
ใช่พี่ผมเลยเอามาก่อนก็คือค่าแบบไอ้นี่คือเราต้อง แถวนี้มันมีที่เบิกรถอยู่แถวนั้นอ่ะมันมีอยู่แต่ว่าเดี๋ยวค่าค่ามันไอ้นี่อ่ะอะไรถ้าเราเก็บก็เก็บคันนี้เต็มก่อนเราก็รีบเอาไปเปลี่ยนอีกคันหนึ่งมาแล้วก็เก็บให้ได้มากที่สุดอีกคันหนึ่งอ่ะ
มีเหรอ ใช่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 
อืม
ใช่ แต่ถ้าเราก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนคือ ในตัวกับในรถเราต้องเต็มทุกคน
อ๋
ใช่คือเราต้องช่วยกันงม คือถ้าใครคนไหน
ถ้าถ้าใครคนไหนเต็มก่อนก็เอาให้เพื่อนแล้วก็ไปเก็บต่อ
ใช่ ถ้าใครคนไหนเต็มก็เต็มกันทุกคนอ่ะคือต้องรีบเอาไว้ผมแล้วผมรีบรีบเก็บให้
มีมีมีสะพานอยู่อ่ะมีสะพานอยู่น่ะ
ตรงไปก่อนแล้วตรงไปก่อน
เราตรงไปก่อนตรงไปก่อน
ใช่ใช่ข้างหน้ามีสะพานอยู่
ลืมไป รู้แล้วทำไมกูขับไม่ตรงกูกดพูดไปด้วย
ถ้ารถตกน้ำเสียหายหลายแสนเลยนะ
ไม่ได้เก็บแล้วรถรถไม่ได้เก็บแล้วล็อบสเตอร์อะงมงมรถก่อน
เลี้ยวเลยเลี้ยวเลยเลี้ยวเลยเลี้ยว
ไปเลยลงเลยกระโดดลงเลยไปได้ไปเลย
เจ็ดเค
อ่าไปไปผมผมชินทางเพราะว่าผมมาผมเคยมาก่อน ผมดูนั่นแหละใช่
เยอะไหมดูดิ
โอ้
รถไล่นี่รถไล่รถไล่นี่รถไล่ รถไล่
เหี้ย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยไม่มีใครมาเลยเหรอ
เอารถไอ้ไร่นี่รถไอ้เรามาเร็วสุด
เฮ้ยเรามาเร็วสุดเฮ้ยไม่ใช่มีคนมาก่อน
ธรรมดา
กี่คันอ่ะกี่คันอ่ะไม่เป็นไรเขาเขามา
เฮ้ยรถรถอะไรวะสีเหลืองอ่ะ
เขามาไม่กี่คนเขามาไม่กี่คนเขามาแค่นี้เราเราเรายังไงอ่ะ กูใกล้ที่สุด
รออะไรล่ะเรียนลงดิ
เก็บดิ เก็บล็อบสเตอร์กันทุกคน
พี่ชายหัวทองสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว
เวลา
ล็อบสเตอร์ทอง
เจอกันทุกงานอีเวนต์
คนมาเก็บล็อบสเตอร์กันเต็มเลยทุกคนดูดิ เยอะมากล็อบสเตอร์ของมีค่าเวลาเป็นเงินเป็นทองนะทุกคน เอาเก็บอุ้ยอุ้ยเร็วอุ้ยเก็บเร็ว
แต่ละคนคุณละเมอย เอาเก็บบ่ได้อ่ะเอา
อุ้ยเร็วอุ้ย
เขาเขาไม่มีถุงมือป่ะ
เอาเป็นอย่างที่เก็บบ่ได้อุ้ยอย่างวะน่ะ
เจ๊เจ๊ไม่มีถุงมือป่ะครับเนี่ย
เออ
ไม่มามากับหลานหลานเติมน้ำมันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อมากับหลานใช่ไหมนะ
ใช่ใช่หลานเติมน้ำมันอยู่
แล้วนักขุนพันธ์ล่ะนักขุนพันธ์ไม่ไม่ยังไม่
มันจะมีบางตัวที่มันบ้ากัดเก็บไม่ได้
รับหลานได้เบอร์คุณพันเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบอร์น้าไว้ก่อน
โอเคได้
น้าเบอร์อะไรครับ
เกิดโศกนาฏกรรมมาทุกคน รถเหยียบกันตายหมดเลยครับ โอ้ ใครขับวะเนี่ย ตายหมดเลยอ่ะ
เรียกเคส
เอิม
เอื้อนเคส
เกิดอะไรเกิดขึ้นนี่
ตมอ่ะ ถ้าไม่เห็นคน
เดี๋ยวผมไป
ตาตาตาไม่ดีอ่ะ
แต่ตาบดีตรงตม
โศกนาฏกรรม
ลูกลูกเอื้อนเคสเลย
วิบัติธรรมชาติ
เรียกเคสเลยเรียกเคส
อู่มรณะ
แต่พี่นาทีแต่ว่าเจ้าของรถยังไม่มาเลยนะเนี่ยๆเอ้ยแต่เราก็ต้องพาวรถด้วยนี่หว่า
อู่มรณะจริง เดี๋ยวค่อยพาวรอยโศกนาฏกรรมที่ผ่านไปก่อน เดี๋ยวกลายเป็น โศกโคตรโศกโศกเศร้าทีเนี้ย
น่าเศร้าจริง
ขอให้
ไปหมดเลย
ต้องบอกเปลี่ยนที่พาแล้วแหละ
<laughs>
วันนี้เราก็มาดูรถหน่อยนะครับว่าจะเก็บตังค์ซื้อรถต้องเก็บประมาณเท่าไหร่นะครับ ดูสิ เท่าไหร่วะ สามแสนนะ มาดูซุปเปอร์คาร์ ซุปเปอร์คาร์ปลอดปลอดเท่าไหร่ สองแสนกว่า หลักแสน
ฟาร์มไม่นานดูจากทรงแล้ว
สองแสน
แป๊บเดียวนะพี่ได้ได้แบบรถดีๆแล้วอ่ะ
แต่จริงๆคือเก็บไว้ซื้อสามสองคือคิดว่าตอนนี้ในใจคือคิดแล้วคือสามสองยังไงก็ดีที่สุด
สามสองนี่มันมันจะอยู่ในหมวดไหน
จะอยู่ใน
เก้าสิบโลด้วยนะมีเก้าสิบโลด้วยนะ
ซุปเออสามสอง
สปอร์ตคลาสสิกหรือเปล่า
ไม่น่าจะสปอร์ตน่าจะสปอร์ตคลาสสิกอ่ะต้องต้องไปดูต้องดูแล้วเขาน่าจะมาลงโชว์ไว้อยู่
โอ้ยมีรถเต้าหู้ด้วยรถเต้าหู้แสนห้าพี่รถเต้าหู้ก็ดีนะผมบอกเลย
ใช่เต้าหู้ดี
ถ้ามันแบบจูนได้ไงคือดีอะดีมากเลย
ประเด็นนี้ค่าจูนมันแพงอะดิ
ใช่ใช่โอ้ยสามสิบโลเท่าไหร่สามสิบโลสองหมื่นเจ็ด พิฟต้า เก้าสิบโลนี่แสนนะพี่แสนหนึ่งแสนอะ
ใช่มาแต่งเกมมันดูมันดู
น้ำมันหมดเห็นครับทุกคน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วย โอ้โหแล้วแม่งดันต้องสามคนสี่คน
ไปไปไป
ทำไมมันดันสี่คนมันดูช้ากว่า
ผมว่ามันน่าจะเท่ากันแหละมั้ง
อ๋อใครดันกลับมาเนี่ย
เออดันคนเดียว <laughs> เดี๋ยวผมวิ่งไปรอ ราคาเท่าไหร่
เออ
โอเค โอเค ชีวิตแม่งเลย
ชีวิตต้องสู้กัดฟันสู้ไป
ทำไมชีวิต
กัดฟันสู้ไปพวกเรา
เราหักขึ้นนี้เลยไหม ขึ้นซ้ายนี่เลยปะ
สบายเกินไปแล้ว
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเบรกค่อยเปลี่ยนเบรกกัน
สบายเกินไป
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นถนนแล้วก็เปลี่ยนเบรกกัน
เออ
ขึ้นถนนก่อนขึ้นถนนก่อน
เดี๋ยวถึงแล้วถึงแล้ว
เอ้ย กามขึ้นแล้วเนี่ย
กล้ามแขนเหรอพี่
โอ้ถ้ารถคันเดียวขนาดนี้นะ
ไปเข็นไปไหนวะเนี่ย
แรงก็จริง
เชิญ
เชิญเลยพี่นาทีลุยเอ๊ะ
เฮ้ย
ถึงไหนดีถึงไหนดี
มันหนักลงไป
ป้ายผมต่อ
ป้ายไหน ป้าย
ป้ายข้างหน้าไงป้ายข้างหน้านี้ใกล้ๆเนี่ยเออแล้วก็แล้วผมก็เดินถึงป้ายต่อไปก็เปลี่ยนเปลี่ยนพี่สตาร์ต่อ พี่สตาร์ก็ไปจนไปจนถึงไหนดี ถึงไหนดีว่าไม่มีจุดจุดจุด
ค่อย
ๆจนแบบกุดแล้ว
ฟิตจังครับ คุณสตางค์ฟิตจังครับชนไม้ด้วยครับคุณสตางค์
ไหนเป็นไง
ด้วยนี่
ดันรถจนชนไม้หักอ่ะก็คิดเอา
ขนาดนี้เลย
เลยแล้วเลยแล้วทะเบียน ต่อไปถึงไหนครับ ต้นมะพร้าวนั่นไหม
เฮ้ยอย่าดันดิ ไปเข็นไป
พี่ Na Tee จะถึงไหนอะ
ถึงไหนเดีย
สภาพกองไว้ไร
สภาพ อาซ
ทำไมไม่ซื้อน้ำมันมาน้ำมันนะไม่ซื้อ
ของตีตู้ใช้ไม่เยอะนะพี่
น้ำมันน่ะซื้อยัง
ไม่ไม่มีตังค์
โอ้
ไม่พอเจ็ดร้อยไม่พอ
มันเท่าไหร่อ่ะน้ำมัน
ไม่รู้เหมือนกันเขาไม่ได้บอกอ่ะเขาบอกว่าแบบอีน็อตแคสอ่ะแบบเงินไม่พออ่ะ
จริงเหรอใช้เกินเจ็ดร้อยเหรอ
ใช่ใช่พอเห็นช่างบอกว่าพันห้ามั้งพี่
โอ้งั้นรอเข็นเถอะแพงชิบหาย ไปช่วยเขาไป
ได้ช่วยช่วยยังไงอ่ะช่วยยืนอยู่ข้างบนรถเหรอได้อยู่นะ
ผัดกันผัดกัน
อ๋อ โอเคครับผมไปตีไอ้นี่มาแบบเข้าไปตีเล่นๆอ่ะตีไอ้
ได้ปะ
อะไรมันจะมีเขาเรียกว่ากระเป๋าใส่ถุงปูนนะคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ผมงง
ไว้จกปูนมั้ง
ไม่รู้อ่ะแต่ว่าผมผมผมมีปูนอยู่นะ
ไม่เวลาเราต้องมีไว้จกปูนนะถ้าไม่มีก็จะจกปูนไม่ได้หรือเปล่า
แต่มันเอ้ยมันมันมันใช้ถุงจกปูนเอ้ยมันใช้ถุงมือจกปูน
เอาเหรอ
ใช่อันนี้เอาไว้เก็บปูนเหรอผมไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ต้องรอดู
เฮ้ย Are you sure about that?
เฮ้ย
Are you
ติดยากไหมอ่ะ
I don't know
แล้วกูทำมืออะไรผมเนี่ย เอ้ยไปช่วยกันหน่อยดิเว้ย คนปั๊มนี่เบิดตู้มเลยเนี่ย โอเค
ผมพี่ Na Tee กูเอาจนสุดเลย สวยงามพี่แข็งแรง
เดี๋ยวสำหรับ part นี้ก็ลาไปก่อนนะตรงนี้นะทุกคน
เนี่ย
ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวมากินเกียนใหม่ <laughs> สนุกดีเหมือนกันนะ
เมื่อกี้เราคอค้างด้วยใช่ไหม